ซึ่งตอนนี้ Come on Racer อยู่ไหนก็ไม่รู้ Come on Racer ตอนนี้ Come on Racer ทำอะไรผมไม่ได้เพราะถูก The Spectre ควบคุมอยู่แล้ว Come on Racer ทำอะไรผมไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งมันดีมาก ผมจะได้ไม่ต้องโดน Come on Racer อัดตูนะบอมดีเดอร์ก๊อกกดีเดอร์ เรือวิเศษของเรานะมันจะเป็นเรือที่วิเศษมาก กัน เปิด เราจะนำสู่ความหายนะบอมบดีโดก็กดีโดบิมบุนบุชกาลีบุดุกบกบุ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 อูอีอา ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเออ Come on Racer ไม่อยู่แล้ว โอเค Come on Racer ไม่อยู่แล้ว รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเพราะ ลูกคือแฮกเกอร์ โอเคทุกคนรู้ ไปสู่อาลูกิดีดำดำดูดีดูดีดำ ดูดีดูดีดำดำดาดีดูดีดู ดูดีดูดีดำดำดูดีดูดีดำ ดูดีดูดีดำดำดูดีดูดีดำ ดูดีดูดีดำดำดูดีดูดีดำดูดีดูดีดำดำดูดีดูดีดำดูดีดูดีดำดำ ดูดีดูดูดีดำดำดูดีดูดี ดูดีดูดีดำดำดูดีดูดีดู เปิดโหมด The Spectre ไม่ทันแล้วโว้ มาคราวนี้เราจะสร้าง The Spectre Sigma นะ Sigma โอเค วาง The Spectre ก่อนเลย แล้วก็วาง The Sigma ก่อนเลย วางดูดีดำแล้วก็วาง ที่ป้องกันเรานะป้องกันเรา แล้วเราป่วยยามเราค่อย เก็บไปกัน ไม่มีอะไรติดของผมด้วย แต่ ผมก็ยังมีอัปเดตติกินยูโน่ เออ ซึ่งผมก็จะไปเดินสเปกเตอร์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งบอกเลยทริคนี้ทำดีมาก ซึ่งเรือเนี้ยมันหลบอะไรดีมากเลย ไม่เรือโอ้ไม่นะ เรือผมมันเป็นบอบดี้โลแล้ว ซึ่งเราได้ทำประมาณ8ก้อนนะ ผมคิดอะไรดีๆออกแล้วซึ่ง ผมจะทำสิ่งนี้ทุกคน คนอย่าบอกใครนะ ซึ่งคนสงสัยว่ามันคืออะไรมันคือ ที่ดึงเลยแบบ จะทำให้เราบอมบ์ดี้โลขึ้น เรือดีเรือดีไปเลยตามไปเลย แต่เราจะเฮ้ยทำไมมันพังกันน่ะ ทำไมมันดูดีดูดีดำกันน่ะ ดูดีดูดีดำดำดูดีดูดีดำเฮ้ยกล่องพวกนี้มันอาจจะช่วยเราก็ได้ ทางนั้น เฮ้ยลูลีโลลีเฮ้ยใหญ่ เฮ้ยทำไมเรือเราไม่เป็นไรเหรอ เฮ้ยเรือนี้ไม่เป็นไรเลย ชิโร่ชิโร่ ทางนี้หน่อยทางนี้ งั้นเก่าเร็ว เบ่งเบ่งเบ่งเฮ้ยเราไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวดูดิคนเราไม่เป็นไรเลย เฮ้ยไม่เป็นไรงี้งั้นก็ต้อง คนเราไม่เป็นไรเลยนะทุกคนดู เราไม่เป็นไรเลยทุกคนไปกันต่อ ตะเลยนะโอเคตอนนี้ทุกคนเราเป็น ตอนนี้ทุกคนเราเป็นเราเข้าสู่โหมดอมตะแล้วนุ้ยทำไมผมต้องวางสีนี้เพราะมันจะช่วยเรามากช่วยเราแบบปลอมๆเฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบ นี้ บิ่งบิ่งบิ่งหน้าเกย์ เนื้อทองประมาณ24ก้อน แล้วทุกคนรู้ใช่ไหมผมจะทำอะไร ใช่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันทำอะไรได้ จะลองทำดู ซึ่งเราจะลองของ เด็กอยากลองของอ่ะ ได้ลองหน่อย เฮ้ย โอเค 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 โอ้ no เฮ้ย คืออยากรู้มันทำอะไรได้ อยากรู้มันทำอะไรได้ คืออยากรู้มันทำอะไรได้ จะเปิดแล้วกัน ได้ของดีเลย เอ๊ะ จะอะไรดีออกแล้ว นี่ใช่ไหม คุณเห็นตรงนี้ใช่ไหม ใช่ ผมติดบั๊กนั่นเอง ใช่แล้วผมจะเป็นมนุษย์กลายพันธุ์นั่นเอง มนุษย์กลายพันธุ์ มนุษย์กลายพันธุ์ part 1 นั่นชื่อกามุจิมิจูดีดูดีจูดี จูดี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 ดี จูดีจูดีจูดีดี จูดีจูดีจูดีดี โอเคจบ part